สวัสดีครับ ผมตั๊ดนะครับจาก OK Car Center นะครับสาขาพันทองนะครับ วันนี้เอาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เข้ามารีวิวให้ดูนะครับ คันนี้เป็น Vigo นะครับ 2012 นะครับ ตัว J นะครับ คันนี้เป็นหน้าแชมป์นะครับ คันนี้เป็นตัว J นะครับ ก็เลย จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นตัว E หรือตัวท็อปอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ มีอะไรมั่ง คันนี้เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ตัว J ตัวธรรมดาล่าสุดนะครับ ตัวธรรมดาเลย ล่างสุดเลยนะครับ คันนี้บอกก่อนว่า เป็นกระบะแคปนะครับ แต่ว่าเปิดแคปไม่ได้นะครับ ก็เป็น แคปธรรมดานะครับ เปิดประตูได้ 2 บานนะครับ กระจกมือหมุนนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูทีละอย่างนะครับ ข้างหน้าเราดูไปแล้ว โอเค คันนี้คือหน้าแชมป์นะครับ หน้าแชมป์ หน้าแชมป์นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สีสวยๆเลย สีขาวนะครับ สีขาวนะครับ มากับแม็กขอบ 18 นะครับ คันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะ นะครับ คันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ กระจก ก็เป็นพับนะครับ พับเอานะครับ ไม่ได้เป็นตัว ปรับไฟฟ้าอะไรนะครับ มือจับมือเปิดนะครับ สีตัวเดียวกับรถนะครับ สีเดียวกับรถนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรรองเบ้านะครับ เป็นโครเมียมให้นะคันนี้จัดทรงให้แล้วนะครับ จัดทรงข้างหลังข้างหน้าให้แล้วนะครับ สวยๆเลยนะคันนี้โหลดมาให้แล้วนี่ คัดแต่งนะครับ BRC นะ ไม่รู้ว่าคัดหลอกหรือเปล่า แต่ก็สวยดีนะครับ นะครับ คันนี้นะครับ มือเปิดเป็นพลาสติกดำนะครับ ไม่ได้โครเมียม นะครับ แม็กไลเนอร์เป็นของ Falcon นะครับ นะอันนี้เป็นของ Falcon นะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะ ไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมให้นะครับ ถ้าเป็นวีโก้ตัวก่อน จะ ไม่มีเหลี่ยมให้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านใน เดี๋ยวให้น้องบุ๊กไปดูด้านใน ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ เป็นสีเทานะครับ แต่เบาะเราทำให้ใหม่ เบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ เบาะดำนะครับ คอนโซลหน้าสีเทานะครับ ชุดวางแก้วน้ำหรืออะไรพวกนี้สีเทานะครับเกียร์ธรรมดา5 speed นะบอกก่อน นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา5 speed อ่ะเดี๋ยวคันนี้วิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้นะครับคันนี้วิ่งมา 153,000 กิโลนะครับ ไหนเดี๋ยวเครื่องเล่นนะครับดูเครื่องเล่นให้ เครื่องเล่นนะครับก็มาพร้อมกับวิทยุ CD MP3 นะครับ AM FM อะไรพวกนี้ธรรมดานะครับ ส่วนบลูทูธไม่มีนะครับ Power Outlet มีให้ 1 จุดนะครับแล้วก็ AUX หรือว่าจะชาร์จ เขาเรียกอะไร USB นะครับมีสาย USB ให้นะครับ แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับเป็นตัวปรับมือหมุนนะครับแล้วแต่เลยนะใครชอบ ส่วนพวงมาลัยก็เป็น3ก้านนะครับ3ก้านยังถือว่าใช้ได้ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ3ก้าน3ก้านนะครับสวยๆเลยคันนี้แต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็น ตัว J นะครับตัว J ตัวธรรมดาเนาะ ต้องเข้าใจนะ <laughs> ไม่ได้ไฟฟ้ามันเป็นตัวธรรมดานะครับ มือหมุนมือหมุนนี่มือหมุนนะครับมือหมุนมือหมุน หมุนกระจกเอานะครับกุญแจก็ยังเป็น กุญแจดอกธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะดูตัวจงตัว J ทำไมไม่มีกุญแจให้อะไรอย่างงี้ มันเป็นตัวธรรมดานะครับอย่าซีเรียส แอร์เย็นหมดนะครับบอกก่อนฟิล์มยังใสอยู่นะครับฟิล์มเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้สนนราคานะครับ คันนี้ไม่ถึง 300,000 นะครับ ขาดอยู่1,000นะครับของเรา 299,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาพานทองนะครับร้านเราอยู่เยื้องๆกับปั๊มเชลนะครับมองไปเห็นปั๊มเชลปุ๊บเห็นร้านเราเลยนะครับตรงข้ามกันเนาะคันนี้ ให้โปรอะไรมั่งนะครับคันนี้ผมให้โปรเลยแล้วกันนะครับใครอยากได้ เลือกรับขับฟรี3เดือนหรือ รับเงินสดกลับบ้าน 15,000 บาทหรือจะใช้เป็นส่วนลดก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้ แถม กล้องหน้ารถ นะครับ1ตัว แล้วก็ข้างหลังอีก1ตัวนะครับแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจัดให้ใครอยากได้นะครับ 299,000 บาทนะครับอยากได้ทักเข้ามานะครับ วีโก้แชมป์ปี 12 นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นตัว J นะครับบอกไว้ก่อน สวยนะครับคันนี้บอกเลยสวยจัดทรงให้แล้วจัดทรงซิ่งให้แล้วนะครับใครอยากได้รีบทักเข้ามานะครับของดีมีน้อยนะครับคันเดียวนะครับ ตอนนี้มีคันเดียวนะครับ ยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับ